ท่านให้อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดกำลังจักรพรรดิ เพื่อน้อมนำกระแสนี้ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ขออาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดู่หลวงปู่ทวดก็ตาม จักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพหกชั้นพรหมยี่สิบชั้นเทพพรหมทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิ สวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง พุทธัง ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเมปูเช มิ สังฆังชีวิตังเมปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณั ง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อารัมมจริยา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โทโส โมหะจิตเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายาธรรมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ โย โทโส โมหะจิตเต นะธัมมัสสมิงปาปะกะโต มายาธรรมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ โย โทโสโมหะจิตเต นะสังฆัสสมิงปาปะกะโต มายาธรรมะทะเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุ ตัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคิทานังวารังคันธัง สิวาลีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
วันวันหนึ่งเนี่ย เรามีทั้งบุญและบาป ทั้งการกระทำและความคิด ท่านให้รวมบุญนะ เหมือนนักธุรกิจ กำลังจิตเรา จะได้ แข็งจะได้แกร่ง จะได้มีบุญ เพิ่มขึ้น โดยการรวม รวมบุญกุศล ที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบัน มันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวัน โดยขอกำลังรวมหลวงพ่อดูพรหมปัญโย ขอท่านรวมบุญกุศลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขา และทัศบารมี เพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์ สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหันตานันจะเตเจนะรักขัง มิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อารหันตานันจะเตเจนะรักขัง ภามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อารหันตานันจะเตเจนะรักขัง มิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อารหันตานันจะเตเจนะรักขัง มิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ